ครับสวัสดีพี่น้องเข้าสู่ช่องของรุ่งโรจน์ เพชรธงชัยครับรุ่งโรจน์ Channel ไม่ได้เปิดแล้ว หรือมันคมตัวนี้ ครับมื้อนี้ มาเขียงครับ มาเขียงเนี่ย มาจุจะคำสองคำกัน
เอาสี่ถ้าบอลกับพี่เป๊ปสี่
สิ้นสันเลยครับ พี่น้องพานแวะฟ้าหมดเลยครับ สองร้อยกว่าโล เดี๋ยวยูโรเดี๋ยวยูโรหนึ่งสองโลนี่ละสิบโลนี่ละ ต้องไป อันนี้แก้วครับ เอาแล้วมันก็ คือบอก จุหลายดอกพี่มาแรงพี่น้องอย่าลืมเด้อ บัตรตับเตา ยโสธรพ่อกัน หกโมงแรงเริ่มไปแล้ว เมื่อคืนขอบคุณพี่น้องทางสุวรรณภูมิ ท่านนายอำเภอโอ้ นายอำเภอกับฟอนแดนฟอนแดนเพื่อนนี่กัดสันซอยจอ ของโล่งโม่ปูนครับเพื่อนนี่ กับ นายอำเภอโอ้นายอำเภอกับเต้นมวนขอบคุณนะครับท่านนายอำเภอ นายอำเภอแถวบ้านพันหนึ่งเมื่อคืนนี่โอ้ดีใจหลาย วันนี้พี่น้อง ทางยโสครับ ปกติแล้ว วันนี้สิล่ำเยอะเว้นจะไฟบึงนะครับแต่ว่าพอดีบังเอิญว่า มันมีโควิดมันก็เลยยกเลิก ยกเลิกไป ก็เลยแปลว่ามาแรกนี่อยู่ บ้านตำเตารอบเมืองยโสธร ที่เขาว่าไงล่ะ ครับ บ่กินดิบเด้ย่านเป็นกี่กระตือก ครับเกี่ยวจังหน่อยกันจะคำสองคำกินไม่ไม่ด้วยครับ สิ้นสัน ไม่เหมือนกันนะ โอ้ อยู่กับเขียงเลยนะครับ ดีกับเพื่อนละเที่ยเพื่อนละหอมลำ อืม ปลาแล้ว ปลาแล้ว มาได้ไปนอนเด้อ มันนี่ปีใหม่นะครับมันนี่สามสิบเอ็ดแล้วเดือนกับปีใหม่ ไม่พอบานหอซองแล้วก็มาเอาเนื้อไปก้อย ต่อไปน้องมาเอาไปพุละสามสี่โลห้าโลสิบโล อืม มาพี่น้องมาเอาครับโลนึง สองโล บ้านไหนพวกปฏิฐานบน โอ้ คุณเอาตัวพอแล้ว พอเราบอกข่อยเด้อเราเจียวจุให้เรา ห่วย อืม อืม แซ่บครับ มาแรงอยู่จะโซ่ครับโอ้หมดเลย อืม เขาถึงลงครับอย่างแหบนะ เขาหายไปเลยนะครับ ลม ลมเลยน้องลมสองมือละหนาว มันหนาวกันว่าพอดีนั่นแหละ พอดีก็บูบัวมาอาบน้ำแล้ว มาเรียกพี่น้อง ไปบึง น้องผ่านไปผ่านมาด้วยครับเรื่อง เอาไปจุ ทำไม มันสั่งกันละ อืมกินไฟครับ อย่างนั้นไฟแบบนี้ หนาวก็มาหนาวมาเลยครับพอดีนะมันว่าขันร่มดีหัวปีฝนดีเอาได้พี่น้อง มาดูด้วยกัน ซีมากันไหม เหรอ มา
ไม่กินกับพูด
เดี๋ยว
นี่มันกินของว่าได้ ไอ้ก็ได้ไม่ใช่ต้นหน่อยแท้
สมัยนั้นดงอย่าเลื่อนครับมันสมัยมาล่ำนะสมัยมาปลาเหมือนกันละ มันแว่มันสี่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 รั่วมา
ทำไม
มาเสือสิน
ที่นี่อ่ะ เป็นหนัง
แล้วมาเสือสินครับสี่รั่ว
ไม่เขาเที่ยงคือไม่ยิ่งเขาก็เลย